ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุโขทัย ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางนาข้าวที่สวยนะครับออกรวงสวยเหลือเกินนะครับจะพาทุกท่าน ไปรู้จักกับ เจ้าของ นา นะมีใครบ้างนะครับเชิญท่านแรกครับ
นางสโหนทองดอนคำค่ะ
ครับ อีกท่านหนึ่ง
สมใจชูรัศมีค่ะ
ครับอีกท่านหนึ่ง
ฉไนชุรัศมีครับ
ครับที่นี่คือ
ตำบลบ้านใหม่สุขเกษมครับอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยครับ
จังหวัดสุโขทัยนะครับก็อีกครั้งนะครับเวอร์แพนไคโตซานแล้วก็เวอร์แพนกรดอะมิโนแล้วก็หญิงเกษตรก็จะพาทุกท่านมาดูว่าไร่นาที่นี่เนี่ยมันสวยงามเพราะทำไมถึงเป็นแบบนี้นะครับก็จะให้ทุกท่านได้อธิบายเลยว่าเห็นนาตัวเองแบบนี้เนี่ยแหละมีความภูมิใจไหมครับเห็นแล้วสดชื่นไหม
ก็สดชื่นครับภูมิใจครับ
สดชื่นเคยเห็นแบบนี้ไหมครับเนี่ย
ก็ยังไม่เคยเห็นครับนี่ครั้งแรกครับเพราะแต่ก่อนก็ใช้แต่เคมี
ยังไม่เคยเห็น เหรอ อ๋อเดิมที
ได้เดิมทีใช้ปุ๋ยเคมีอยู่
ครับ
ครับตอนนี้
ใช้เยอะไหมฮะ
ก็อัตราส่วนก็ประมาณ1ไร่ต่อลูกอ่ะ
1 ไร่ต่อลูกที่นี่มีทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
ผมทำ2แปลงอะ
2 แปลง
แปลงนี้30ไร่อีกแปลงหนึ่ง40ไร่ก็ติดกันอยู่ติดกันเนี่ย
ติดกันเลย 30แล้วก็40ไร่
ครับผม ครับผม
รวมกันเลย
70ไร่ครับ
70 ไร่
ครับ
อยากทราบว่าข้าวที่นี่มันพันธุ์อะไรครับเนี่ย
แปลงนี้เป็นข้าวกข61ครับ
ครับ
อายุ90วันครับ
61นี่คือมีอายุอยู่90
61
วัน
90วันครับ
ฮะ
แล้วอีกแปลงหนึ่ง40ไร่นั้น81อายุก็เท่ากันอายุครับผม
เท่ากัน ทีนี้ หลังจากที่ใช้คู่หูแล้วเนี่ยอยากใช้หญิงเกษตรแล้วเนี่ย รวงข้าวเมล็ดข้าวเนี่ยมันเห็นแล้วมันเป็นยังไงบ้างมันมี
มันใสครับมันไม่มีข้าวลีบอ่ะ
มันใส ไม่มีข้าวลีบเลย
ครับผมเต็มรวงอ่ะ
เต็มรวงข้าวเต็มรวง
เต็มรวงเลยครับ ครับข้าวเต็มรวงเต็มโครง
เต็มโครง
ครับผม
เป็นยังไงบ้างเห็นแล้วข้าว
ดีค่ะ
ดีใช่ไหมมันเต็มรวง
เต็ม
เหรออันนี้เห็นแล้วเป็นยังไง
ก็ผ่านอุปสรรคผ่านฝนผ่านหนาวมาได้นะคะถือว่า
ครับ
ไฟนี้ได้ขนาดนี้ก็ภูมิใจนะ <laughs> ภูมิใจแล้ว
เห็นบอกว่าถ้าฝนลงช่วงมันออกเนี่ยนะ
มันจะดำ
เม็ดจะดำใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่นี้ของเราก็ผ่านมาก็ถือว่ามีน้อยไงถ้าเปรียบกับ ที่เราเคยเห็นแล้วนะ
ครับ
เชื้อรามันก็ไม่เป็นนะครับ
นะครับ เชื้อราก็ไม่เป็น
ไม่เป็นครับ
ครับ
เชื้อราไม่เป็นขนาดน้ำค้างแรงๆอะไรอย่างเงี้ย
เราผ่านหนาวมาได้ไง
ผ่านหนาวมาก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ครับ
อันนี้
ปกติมันจะเป็น
หน้าหนาว
หน้าหนาวจะเป็นก้านทูดเลยออก
ก็
อ๋อ
มาอย่างเงี้ย มันจะโดมันไม่ค่อยงวยไหมอันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับมันก็ปกติ
อ๋อ ครับ
ครับเหมือนไม่หนาวครับ
เหมือนไม่หนาวใช่ไหม
ครับผม
คือหน้าหนาวมันจะเป็นแบบนั้นเลย
ครับผม
เนี่ยแต่หลังจากได้เราได้บำรุงมาตั้งแต่ต้นแล้วด้วยคู่หูมหัศจรรย์ด้วยหญิงเกษตรเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้น
ครับ
ทีนี้มารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์เนี่ยได้ยังไงรู้จักกับหญิงเกษตรได้ยังไงครับเนี่ย
พอดีมีเป็นเหมือนเป็นญาติด้วยกันฮะญาติด้วยกันด้วยแล้วก็เขาทำหญิงเกษตรก็เวทพร
ครับ
อยู่ครับ
ครับ
เขามาแนะนำ
มาแนะนำ
คุณนกรไหลเจริญอ่ะ
อ๋อครับครับ
ครับเขามาแนะนำ ก็เลยให้เราทดลองใช้เพราะเราก็ชอบอยู่แล้วอ่ะพวก
ครับครับ
ไร้สารเคมีเนี่ยพวกไร้อะไรอย่างเงี้ยครับชอบแบบนี้ไง
ใช้แล้วก็เอามาใช้ยังไง
ก็ใช้ล้วนๆเลยไม่เคยใช้เคมีเลยครับ
ล้วนๆเลย ใช้คู่หูมหัศจรรย์
ครับ
แล้วก็เวอร์แพน
แล้วก็ ใช่ครับ
ไคโตซานแล้วก็หญิงเกษตร
ใช่ครับ
ขั้นตอนการใช้
ก็ขั้นตอนการใช้ตอนแรกเลยผมแช่ครับแช่ก่อน
เอาตัวไหนแช่ครับแช่ยังไง
เอาชุดนี้ครับ
ชุดนี้
แช่พันธุ์ข้าวปลูก
ใช้ยังไงกี่ซีซี
พูดถึงน้ำผมใส่เป็นวงอ่ะผมใส่เป็นวงผมก็ผสมนี่เลย
ครับ ครับ
เนี่ยผม ผสมชุดนี้เลยครับทั้งชุดเลย
อ๋อ หนึ่งซองเลย
ครับผมแล้วก็นี้หนึ่งซองเลยผสมน้ำในน้ำ1
อันนี้หนึ่ง
ลิตร
ครับน้ำ1 ลิตร
น้ำ1 ลิตรแล้วผมไปใส่ในวงที่ผมทำ70 ไร่เนี่ย
ครับ
ผมแช่ทีเดียวพร้อมกันเลยไง ข้าวก็ประมาณ100 กว่าลูกประมาณกี่วง8
ครับ
วงหรือ7 วง
เป็ดไม่ใช่เหรอ
8 วง
เป็ด
8
8
วง
วง
วงนะครับแล้วผมก็ถั่วเฉลี่ย ใส่
ครับ
คู่หูมหัศจรรย์ลงไป
แช่เมล็ดข้าว
แช่เมล็ดข้าวครับแค่คืนเดียวรุ่งขึ้นมันก็งอกงามดีอ่ะงอกดีแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็เอามาหว่านผมคุมเลน แต่ผมไม่ได้คุมแห้งไงก็เลยไม่ได้ใช้ชุดนี้ตอน7
ครับ
วัน ผมมาใช้ชุดนี้ครั้งแรกตอน20 วัน
อ๋อ
ฉีดพ่น
ฉีดพ่นหลังจาก20วันแต่แช่ก่อน
ครับ ครับแล้วก็ ครับผมแล้วก็หว่านปุ๋ย
หว่านปุ๋ยตอนไหนครับ
ตอน20 วันเนี่ยนะครับ
ตอน 20วัน
ครับผม
หว่านขนาดไหน
ก็1 ลูกครับ
1 ลูก
1 ลูกต่อ1 ไร่
1 ลูกต่อ1 ไร่
ครับ
70 ไร่
70 ลูกครับ
ก็70 ลูก
70 ลูก
นี่คือใช้ปุ๋ย
ครับหญิงเกษตร
หญิงเกษตรเลย
ครับผม
นะครับโอ้หว่านเต็มๆเลย
เต็มครับ
นะครับ
ครับ
ทีนี้
แล้วก็
ฉีดเนี้ยฉีดยังไง กี่ครั้ง
ฉีดทั้งหมด4 ครั้งครับ
4 ครั้งใช่ไหมอ๋อ4
4 ครั้งครับ
ครั้งครับ
ครั้งแรก20 วันฉีด
20 วัน20 วัน20
แล้วก็
วันฉีดไคโตซานนะครับผสมกับเวอร์แพนเนี่ยนะ
ครับผม
20 วันฉีด
ฉีด1 ครั้ง
1 ครั้ง
แล้วก็ไปอีก15 วันฉีดอีก1 ครั้ง
15 วันฉีดอีก1 ครั้ง
ครับ แล้วก็ตอน อายุข้าวประมาณ55 วันฉีดอีก
50 วันฉีด
ครับฉีดอีก1 ครั้ง
ครับ
เพื่อเร่ง ให้ออก
ครับ
ตอนท้องนะครับ
ตอนท้องใช่ไหม
ครับแล้วก็พอ75 วันผมฉีดอีกหนหนึ่งโปรยรวง
ก็รวมเป็น4 ครั้ง
4 ครั้งครับ
เห็นผลยังไงทีนี้
มันก็เห็นผลแล้วผลมัน <laughs> ผลผลิตมันก็พอใจอะครับ
พอใจไหม
ครับโรคภัยไข้เจ็บอะไรหรือว่าโรคที่ว่า
นี่พูดมากพอใจไหม ฮะ
รบกวนมันก็ไม่มีอะครับ
โรคภัยไม่มี
ไม่มีรบกวนครับ
เริ่ม
ดีดีที่สุด
ดีที่สุด
ดีที่สุด
ดีไหมเป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
นี่ก็ดูแลอยู่คนนี้ก็ดูแลเลยดูแลเต็มๆเลยเนี่ยพื้นที่
ดูแลทั้งสามคนดูแล
ก็ ข้าวจะใบตั้งดี
อะไรนะใบอะไรนะ
ใบจะตั้งดีนะคะ
ใบตั้ง
ต้นจะแข็งแรงกันนะคะ
มันจะเขียวเรื่อยๆอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้เราก็อีก2 วันแล้วค่ะจะเกี่ยวเดี๋ยวก็ต้องรอตอนนี้ละ
อีก2 วันเกี่ยว
อีก2 วันค่ะเดี๋ยวก็เราคอยดูลุ้นผลผลิต
ทีนี้ประทับใจที่บอกว่าพวกศัตรูพืชไม่ค่อยมา
ใช่
ไม่มีรบกวน
ไม่มีรบกวนเลย
ก็ฉีดปกติครับ
ครับ
เขาจะเรียกมีเพี้ยอะไรนะ
เพี้ยกระโดด
เพี้ยกระโดด
หลุมเพี้ยอะไรของเราก็
ลาหลุม
ลาหลุม
จ้ามี
ที่เขาเป็น
แล้วก็ที่เขาเป็นกันแล้วก็คอลวงแห้ง
คอลวงแห้ง
จ้านี่เลย
ของเรา
ที่นี่ไม่เป็นครับ
แต่นี่ไม่เป็น
ของเราไม่เป็น
ไม่เป็น
เนี่ยนะ
ใกล้ๆกันนี่เขาเป็น
ครับครับ
ตอนที่เขาเกี่ยวกันไปเนี่ยเขาก็เป็นกัน
ที่ผ่านมา
อ๋อหมายความว่าไล่ใกล้ๆกันเนี่ยก็เป็นโรคที่ว่านี่ทั้งหมดเลย
ที่เราผ่านมานั่นนะคะ
เขาเรียกลาหลุม
ลาหลุม ยกเว้น3 คนนี้ไม่เป็น
ก็ไม่เป็น
ไม่เป็นครับแปลงนี้ไม่เป็น
ไม่เป็นเลย
ไม่ก็ไม่เป็นหรอกจะไปดูเลยแต่มันไกล
ครับมันไกล
ไกล
ก็เห็นอย่างนี้แล้วมันภูมิใจไหมเนี่ย
ภูมิใจที่
แล้วก็ ภูมิใจ
ครับ
ข้าวเราก็ดีแล้วอีกอย่างเราลดต้นทุนไปได้เยอะ มันสำคัญเนี่ยลดต้นทุน
ครับ
เราถึงหันมาใช้ตัวนี้แล้วมันก็พอใจเรา
เดี๋ยวจะติดตามผลงานไปเรื่อยๆ
ใช้ต่อไปครับ
ครับ
ครั้งต่อไปผมจะฉีด5 ครั้ง
5 ครั้ง
ครับผมคือ7 วันฉีดพร้อมยาคุมเลย
ครับ
ครับแล้วก็20 วันฉีด
ครับ
แล้วก็35 วันฉีดแล้วก็55 วันฉีดแล้วก็75 วันฉีด
เอาห้าครั้งเลย
เต็มสูตร
เต็มเลย
เต็มแม็กเลย
นี่ไม่ได้สงสัยแล้วไงใช้ครั้งนี้ไม่สงสัย
เห็นเต็มตาแล้วว่ามันออกดอกออกผลแบบนี้
ก็พอใจแล้ว
พอใจมากเลยนะครับ
มันประหยัดต้นทุนเยอะแล้วผลผลิตมันก็ถือว่ามันตอบโจทย์ออกมามันได้ดีอ่ะ
ครับ
ครับ
ต้นทุนที่ว่านี่ก็คือมันลดลงครึ่งหนึ่งเลย
ลดเยอะครับที่เราจะฉีดที่ว่าใส่ปุ๋ยสองหนเราก็แค่ครั้งเดียวพอเอาอันนี้มาฉีดอันนี้เอา
เดิมทีก็เคยใส่ปุ๋ยสองหนก็แค่ครั้งเดียวพอแล้ว
ใช่ครับ
ใช้ของเราล้วนๆเลยใช้เวอร์แพน
ค่ะ
ไคโตซานนะครับ
ครับผม
ก็หญิงเกษตร
ใช่ครับการหญิงเกษตรก็ดู
ถ้าหน้าหนาวเราก็ลดพวกฮอร์โมนพวกสังกะสีอย่างอื่นเราก็ไม่ได้เอามาเสริมเลยไง
ครับ
เราจะใช้
ตัวนี้มันก็มีอยู่หมดแล้วเงี้ย
คู่หูทดแทนตัวอื่นหมดไง
อ๋อก็คือใช้แค่คู่หูตัวอื่นก็ไม่ต้องใช้เลย
ใช่เลยก็ไม่เคยใช้ครับ นอกจากยาพวกยาฆ่าแมลงพวกเพลี้ยหนอนนี่ก็ใช้ปกติ
ครับ
ครับแต่พวกฮอร์โมนเราไม่ได้ใช้ตัวอื่นก็ไม่ได้ใช้เพลี้ยหนอนมันไม่ใช่ว่ามันเป็นมากมายนะแต่เรากันใส่กันไปเฉยๆ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
เราเคยใช้
กันไปก่อน
เราเคยฉีดเราต้องใส่ไปทุกงวด
อืม
ป้องกันไว้เพี้ยนี่ก็ฉีดเที่ยวก็ใส่เที่ยวฉีดเที่ยวก็ใส่เที่ยวป้องกันไว้อะ
มันก็ยังดีต้นทุนเราก็ยังน้อยอ่ะ
ครับ
ต้นทุนลดเยอะ
ครับทีนี้เรามั่นใจอย่างนี้เนี่ยนะ ผมก็อยากจะให้เนี่ยทุกท่านเนี่ยนะครับ ฝากเกษตรกรซึ่งดูเราอยู่ทั่วประเทศ
ครับผม
บางคนยังไม่เคยใช้นะอยากให้ความมั่นใจกับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับเอาพี่
ครับผมก็อยากฝากให้เกษตรกร ชาวบ้าน ให้หันมาใช้ครับ ชีวภาพเนี่ย
ครับ
คู่หูมหัศจรรย์พร้อม ปุ๋ยหญิงเกษตรเนี่ยครับเพราะเราจะลดต้นทุนได้เยอะผลผลิตเราก็ ถือว่าใช้ได้แล้วครับ
ครับ
ครับ ลดต้นทุนแล้วเราจะได้มี ส่วนที่เหลือนี่เราพูดกันตรงๆเนาะชาวไร่ชาวนาก็เป็นหนี้เขาอ่ะมันจะได้เหลือไปใช้หนี้ชาว
ครับ
<laughs> นายทุนเขาบ้างธ.ก.ส.บ้างครับ เนี่ยสำคัญครับครับผม
ครับก็
ครับผมดีครับดีดีดีแน่นอนครับ
ก็
ครับผม
ครับ ก็สิ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับจงเชื่อต่อเมื่อวันที่ท่านได้เอา ไคโตซาน เอาเวอร์แพนนะ เอาหญิงเกษตรไปใช้ท่านก็จะเห็นความลงตัวอย่างพอดีอย่างพอเหมาะพอเจาะระหว่างไร่นาระหว่างพืชผลของท่านกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรนะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้แนะนำนะเพื่อเป็นวิทยาทานกับ เกษตรกรทั่วประเทศในช่วงนี้ผมก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับเกษตรกรทั่วประเทศเลยมาช่วยกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตร วันนี้นะพวกเราและผู้ทุกท่านผู้ร่วมรายการทุกคนเลยขอลาทุกท่านไปก่อนครับลาทุกท่านไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้